Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premium.
สวัสดีครับผมเอกครับเอกจากช่องเอกแคมปิ้งนะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสมานะครับกราบไหว้หลวงพ่อแล้วก็มา เยี่ยมแม่พุ่มพวงนะครับ ราชินีลูกทุ่งนะครับที่ยัง อยู่ในดวงตราดวงใจนะครับของคนหลายคนนะครับวัดทับกระดานเองก็เป็นบ้านเกิดของทางแม่พุ่มพวงนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับยังคงความขลังนะครับ และวันนี้จะมีอีกหลายจุดนะครับจะพาไปสำรวจนะครับไม่ใช่ว่าจะมาไหว้แค่แม่พุ่มพวงอย่างเดียวนะครับ ยังมีด้านหลังอีกนะครับที่เป็นไอเทมลับนะครับเป็นถ้ำนะครับมีทั้งหมดเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ ไหนๆมาแล้วนะครับผมขอคงจะต้องเกริ่นก่อนนะครับก่อนที่จะเล่าประวัติของทางแม่พุ่มพวงให้ฟังอย่างคร่าวๆนะครับเราควรจะเล่าประวัติของทางวัดก่อนนะครับน่าจะดีกว่านะครับ อ่ะ แล้วก็อธิบายไปด้วยนะครับดูไปด้วย เดิมทีนะครับวัดนี้ มันเป็นสถานที่ ชุมชนที่ค่อนข้างจะ รกร้างและกันดารนะครับเมื่อปี 2476 นู่นเนี่ยโอ้โหนานมากนะครับ ชุมชนนี้มีชื่อว่าบ้านทับกันดารนะครับไม่ใช่ทับกระดานนะปัจจุบันนี้นะครับ บ้านทับกันดารนะครับ เป็นหมู่บ้านห่างไกลจากความเจริญนะครับแต่ว่ามีสำนักสงฆ์นะ มีสำนักสงฆ์นะครับ ใช้ชื่อเดิมๆเลยว่า บ้านทับกันดารนะครับ ต่อมาปีนะครับ 2476 นะครับ ญาติโยมนะครับก็ได้บริจาคที่ดินนะครับบริจาคที่ดินแล้วก็ปัจจุปัจจัยนะครับเงินสร้างต่างๆนะครับ เพื่อมา สร้างเป็น วัดนั่นเองนะครับ ปี 2476 นะครับมีหลัวมีปูนะครับปู่บุญนะครับ ดอกไม้หอมนะครับอันนี้ต้องขอบอกนะครับถ้าไม่มีเหล่านี้บริจาคที่ดินนะครับแล้วก็ทุนทรัพย์ต่างๆสิ่งที่เราจะได้มากราบไหว้นะครับหรือว่าแม่พุ่มพวงไปอยู่เนี่ยก็คงจะไม่ใช่ถิ่นกำเนิดเดิมทีมาแต่แน่ท้อยนะครับ มีปู่บุญนะครับปู่บุญดอกไม้หอมนะครับแล้วก็ ปู่เสานะครับ โพคานะครับอันนี้ต้องขออนุญาตเอ่ยนามนะครับเพราะว่าเป็นบุคคลที่ให้การ เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับก็คือ ที่ดินนั่นเองนะครับแล้วก็ปัจจุปัจจัยทั้งหมดนะครับเพื่อสร้างวัดนี้ขึ้นมานะครับ แต่เดิมนั้นก็ใช้ชื่ออย่างที่เราได้ยินกันนะครับว่า เป็น บ้านทับกันดารนะครับแต่ด้วยความที่ชื่อไม่เป็นมงคลเลยนะครับ หลายคนก็ลงความเห็นนะครับหมู่บ้านลงความเห็นคล้องต้องกันว่าเปลี่ยนเป็น วัดทับกระดานจะดีกว่านะครับสืบต่อมาจนบัดนี้นะครับก็ยังใช้ชื่อว่าวัดทับกระดานอยู่นั่นร่ำไปนะครับ แพงอ้าว แม่เล่าไปยิ่งกว่านิยาย3ตอนจบนะครับแต่ว่าอันนี้คือเรื่องจริงนะครับที่ตั้งมานี่น่าจะเป็นสิริมงคลมากกว่า วัดทับกันดารนะครับเป็นวัดทับกระดานแทนนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ถล่มลงมานะครับตอนสงครามโลกครั้งที่2ก็ได้มีการย้ายวัดจากสถานที่เดิมนะครับจากที่วัดทับกันดารชื่อเดิมนั้น ได้ย้ายออกมานะครับจากตรงนั้นตำแหน่งเดิมนะครับออกมาอีก1 กิโลเมตรนะครับให้ห่างไกลจาก สงครามนั่นเองนะครับก็กำเนิด พื้นที่ปัจจุบันตรงนี้ขึ้นมานะครับของทางสุพรรณนะครับ ย้ายมา1 กิโลห่างจากทางไกลนะครับจากตัวสงครามโลกครั้งที่2นั่นเองครับจึงได้อยู่ตรงนี้มาสืบต่อมาเรื่อยไปนะครับ ผมพาสำรวจคร่าวๆก่อนนะครับแล้วก็ ไปข้างในแล้วก็เดี๋ยวเล่าประวัติของแม่พุ่มพวงอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะไปพาไปถ้ำนะครับแล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อกันสวัสดีครับ
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
Premium Beat.
สวัสดีครับหลังจากได้ทราบประวัตินะครับของทางวัด นะครับเดิมทีว่าวัดทับกันดารนะครับเปลี่ยนมาเป็นวัดทับกระดานเมื่อปีไหนนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงเวลาแล้วครับที่จะ เล่าประวัตินะครับของคุณรำพึงจิตหาญนะครับหรือแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ในชื่อปัจจุบันที่คนนิยมเรียกกันนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวไปดูนะครับ คุณรำพึงจิตหาญนะครับเกิดที่ชัยนาทนะครับเดิมทีแม่พุ่มพวงของเราไม่ใช่คนสุพรรณแท้นะครับเป็นคนชัยนาทนะครับ แต่ว่ามาเติบโตนั่นเองนะครับที่จังหวัดสุพรรณ สองพี่น้องของเรานี่เองนะครับ บิดานะครับแต่ก่อนนั้น เป็นคนค่อนข้างจะยากจนนะครับแล้วก็ เป็นคนปลูกไร่อ้อยนะครับ สุพรรณของเราก็ จะเป็นไร่อ้อยซะส่วนเยอะนะครับ ฐานะค่อนข้างยากจนนะครับและต่อมานะครับก็ได้ ฝากให้ คุณรำพึงหรือแม่พุ่มพวงของเรานั้นนะครับไปเป็นบุตรบุญธรรมของ ดารานักร้องเสียงดีนะครับคุณไวยพจน์เพชรสุพรรณนั่นเองนะครับโอ้อันนี้ผมก็เพิ่งทราบนะครับว่าเป็นบุตรบุญธรรมนะครับ ใครรู้แล้วก็ ดีด้วยนะครับใครยังไม่รู้ก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆไปแล้วนะครับ การบันทึกเสียงนะครับชุดแรกนะครับของแม่พุ่มพวงก่อนที่จะดังนะครับใช้ชื่อว่าแก้วตา รอพี่นั่นเองนะครับโอ้ ผมเคยฟังไหมเดี๋ยวกลับไปเปิดฟังบ้างดีกว่านะครับแก้วตารอพี่เป็นอัลบั้มแรกในการเปิดตัวนะครับของคุณ รำพึงจิตหาญนะครับหรือแม่พุ่มพวงของเรานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับปี 2519 นะครับ ครูเพลงนะครับครูเพลงมนเมืองเหนือนะครับ ก็ได้รับเป็นศิษย์นะครับ และเกิดการเปลี่ยนชื่อเป็นแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ครับแทนชื่อเดิมว่าแม่รำพึงจิตหาญนะครับจนโด่งดังมานับบัดนี้เป็นต้นไปนะครับ ตอนนี้นะครับก็ใกล้ จะครบรอบนะครับการเสียชีวิตของ แม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับอีก4 เดือนนะครับก็เป็นวันที่13 มิถุนายนนะครับก็ทางวัดนี่ก็กำลังเร่งนะครับบูรณะนะครับให้เกิดความสวยงามนะครับจะได้ต้อนรับญาติโยมนะครับที่มาวัดแล้วก็มาหาแม่พุ่มพวงด้วยนะครับ ผมเดินดูรอบๆคร่าวๆแล้วนะครับก็เกิดการบำรุงทำนุบำรุงอยู่นะครับแต่ด้วย ปัจจุปัจจัยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนั้นในการที่จะทำให้วัด บูรณะดีขึ้นนะครับก็คงจะต้องพึ่งญาติโยมนะครับ หลายรอบนะครับผมได้บอกแล้วนะครับว่าวัดวาอารามนั้นไม่ได้เกิดขึ้นมาได้เองนะครับ ไม่มีวัดที่ไหนงอกผุดขึ้นมาได้เองนะครับนอกจากปัจจุปัจจัยหรือว่าการถวายที่ดินของทางญาติโยมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ผ่านมาแล้วนะครับไม่ใช่คนพื้นที่เองหรือว่าอาจจะเป็นคนที่นับถือหรือว่าเคารพศรัทธากับทางหลวงพ่อนะครับหรือว่า คนที่ ชอบในตัวของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ ก็ เชิญครับเรียนเชิญครับคนละเล็กละน้อยนะครับก็มาบริจาคนะครับ แล้วทางแม่พุ่มพวงก็เป็นอย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับ กุหลาบครับกุหลาบแดงนะครับแม่พุ่มพวงชอบนะครับก็มา ไหว้นะครับพระเสร็จแล้วก็มา จุดธูปไหว้แม่พุ่มพวงนะครับหนึ่งดอกนะครับ เป็นการรำลึกนะครับถึงการจากไป โอ้น่าจะนานมากนะครับ แม่พุ่มพวงเกิดเมื่อปี 2504 นะครับ จนถึงตอน หมดอายุก็อยู่ที่ 2535 นะครับถ้าตอนนี้ก็บวกลบคูณหาร 66 นะครับ อันนี้ผมบันทึกเทปตอนปี 2566 ล่าสุดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 62 ปีแล้วว้าวนานจัดเกือบ100 ปีนะ แต่ถ้าจะ100 ปีนะครับผมน่าจะม่องเท่งตามแม่พุ่มพวงไปด้วยนะครับเพราะว่านานเกิน โอเคครับมา เดี๋ยวสำรวจตรงนี้เป็นที่คร่าวๆนะครับผมก็ขออนุญาต ไหว้หลวงพ่อก่อนนะครับแล้วก็ไป บอกแม่พุ่มพวงว่ากลับแล้วแล้วก็ขอโชคขอราบตามระเบียบนะครับเพราะว่า แม่พุ่มพวงนี่ให้เลข เด็ดมากนะครับแต่ว่าผมบังเอิญซื้อไปแล้วนะครับก็วันนี้ก็จะไม่ขอนะครับแต่ขออย่างเดียวก็คือมาขอ ให้ถูกหวยที่ซื้อไปด้วยนะครับโย้ยยังไม่ถูกสักรอบหนึ่งโอเคมา เดี๋ยวบอกนะครับว่ามี transition ใหม่ของทาง Adobe Premiere Pro นะครับผมจะทำให้ดูนะครับแป๊บ
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
ผมก็ได้ ไหว้พระเจ้าเรียบร้อยนะครับไหว้หลวงพ่อเรียบร้อยถึงเวลาแล้วครับที่เราจะบอกแม่พุ่มพวงว่า ขอไปอีกฟากหนึ่งนะครับตรงนี้เสร็จธุระแล้วนะครับ ฝากด้วยนะครับใครมาก็แวะมาทางวัดนะครับวัดทับกระดานนะครับ มาช่วยกันทำนุบำรุงนะบริจาคสินทรัพย์นะครับนี่ก็ใกล้งานแล้วนะครับ ไงขอประชาสัมพันธ์ไว้เลยแล้วกันครับว่าอีก4 เดือนนะครับ13 มิถุนายนนะครับเป็นงานครบรอบ ของแม่พุ่มพวงนั่นเองนะครับก็ยังคงจัดงาน ทุกครั้งนะครับ ตั้งแต่ นานแล้วนะครับ 2536 เป็นต้นมานะครับเพราะว่าแม่พุ่มพวงเสียตอน 2535 นั่นเองนะครับ ก็30 ปีแล้วนะครับ ที่ทำแบบนี้มาตลอดนะครับก็ครบวาระก็มีการรำลึกถึงนะครับแม่พุ่มพวงนะครับ ตั้งแต่ปี 2536 ไป เดี๋ยวเราเคลื่อน ตัวไปทางนู้นนะครับไปบอกแม่พุ่มพวงกลับก่อนนะครับขอให้ได้โชคได้ราบไปผมพาไปอีกฝั่งนะครับ ยังมีถ้ำอยู่นะครับถ้ำ เห็นหลวงพ่อกำลังเริ่มบูรณะอยู่นะครับอาจจะยังไม่เสร็จรอสำร้อยดีก็อีก4 เดือนนะครับผมว่ากลับมา คราวนี้ผมว่าน่าจะเรียบร้อยนะครับ ผมจะพาไปดูข้าวนะครับใครมีจิตศรัทธานะครับ ผ่านมาก็ช่วยทนุบำรุงวัดยังไงก็ผมเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะครับ ที่จะช่วยประชาสัมพันธ์นะครับใครเป็น แฟนเพจของช่องเอกแคมปิ้งนะครับนอกจากจะในเรื่องของการตั้งแคมป์แล้วนะครับ ในเรื่องตั้งแคมป์ slow camping แล้วก็ดีนะครับ ไปหาที่สงบสงบค้างแรมนั่นนะครับแล้วก็ในเรื่องของ การทนุบำรุงศาสนานะครับเป็นกระบอกเสียงให้หนึ่งกระบอกเสียงนะครับ ในการทนุบำรุงนะครับว่าจะไปวัดไหนวัดไหนถ้าผ่านก็ต้องเข้าแน่นอนนะครับ สาธุสาธุครับ ใครดูก็ขอให้ได้โชคได้ลาภนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตและก็การงานนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะสาธุ แต่ต้องทำความดีด้วยนะครับช่องเราเน้นในเรื่องของการทำความดีนะครับ ใครเป็นสายบุญนะครับแล้วก็สายสงบนะครับน่าจะถูกใจช่องของเอกแคมปิ้งนะครับ เพราะว่าจะทำในเรื่องของวัดวาแล้วก็ในเรื่องของการตั้งแรมค้างแรม เพื่อความสงบสุขของจิตใจเป็นหลักนะครับไป เดี๋ยวพาไปถ้ำดีกว่านะครับอ้าว EP ที่แล้วนะครับพาไปถ้ำมุจลินจำได้ไหมใครจำได้บ้างครับ ถ้าใครได้ดู EP ที่แล้วนะครับผมลืมไปนะครับผมจะไม่เรียกคำว่า EP นะผมลืมไปเลย มันติดปากนะครับ คำว่า EP ของช่องผมเนี่ยมันจะเป็น EP 1 กับ EP 2 ก็คือว่าการตัดคลิปนั้นนะครับ1คลิปมันได้2ตอน คือมันไม่จบใน 30 นาทีนะครับ มันต้องมีต่อเวลาไง ผมก็เลยนับมันเป็น EP 1 นะครับ แล้วก็ EP 2 ตอนจบ แต่โดยช่องปกตินะครับ ถ้ามันอยู่ในเกณฑ์ 30 นาที ผมคิดว่ามันเป็นคลิปธรรมดานะ มันไม่ใช่ EP นะครับ เพราะฉะนั้นใครไปตามหา EP ของผมในช่องผมเองนะครับ ดูเถอะไม่มีหรอกครับ ไม่มีครับ มันเป็นก็เป็นคลิปธรรมดานี่แหละครับ แต่ถ้าจะเป็น EP 1 EP 2 คือคลิปนั้นมันยาวจนมันจบไม่ลงนั่นเองนะครับ จึงเพิ่งต่อเป็น EP 1 EP 2 นั่นเอง เข้าใจตรงกันนะฝากกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็มีไอ้อะไรนะเอกช็อตนะครับ มันจะเป็นช็อตสั้นๆนะครับ เอกช็อตนั่นก็คือเป็น 60 วิที่กำลังโด่งดังอยู่นะตอนนี้นะครับ ผมก็จะลงอะไรเรื่อยเปื่อยของผมนะ ตลกๆนะครับ แต่อาจจะไปไหนก็จะบอกในเอกช็อตไปด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เอกช็อตก็หนุกดี ผมว่ามันก็บันเทิงดีนะ คล้ายๆ TikTok อะ เอกช็อตเอกช็อตลองไปดูนะ ผมจะฝากอะไรว่าในเอกช็อต สมมติว่าจะลงคลิปหน้า อย่างคลิปนี้ผมก็คงจะไปฝากในเอกช็อตว่าผมมาวัดทับกระดาน ก็ฝากไปติดตามด้วย แล้วก็ไปดูคลิปเต็มได้ในคลิปของเอกแคมปิ้งนะครับ เพราะมันยังไงมันก็เป็นของทาง YouTube นั่นแหละ มันไม่ใช่ของใครมาผมพาไปถ้ำดีกว่าครับ ไปถ้ำเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวกลับบ้านครับ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ น่าสงสารมากเลยนะครับเนี่ยไปผมขอใช้ Transition ใหม่ Transition ใหม่นะครับของ Adobe Premiere Pro นะครับ ตัว 2024 ซึ่งยังไม่เกิดเลย มันเป็นอย่างนี้ งงเลยงง Transition ใหม่
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
นะมาจุดกลางเลยครับ จะมาไหว้พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับ ก็จะเป็นอุโมงค์ทางเข้านะครับเดี๋ยวสาธุสาธุด้วยกันนะครับพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับ ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการบูรณะนะครับ ตกแต่งนะครับ ให้เข้าที่เข้าทางนะครับ คิดว่าน่าจะเร่งให้แล้วเสร็จนะครับ ก่อนที่จะมีงานของแม่พุ่มพวงนะครับ ทีนี้ลูกหลานก็จะได้มากราบไหว้อย่างสวยงามนะครับ แล้วก็ครบอ่ะ พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปข้างในอีกที มีหลายครับมีหลายมุม หลังจากผ่านจุดกึ่งกลางของทางศูนย์รวมมานะครับ ลานกว้างๆทางนู้นนะครับ แล้วก็ตรงดิ่งมาทางด้านล่างนะครับ หรือเยื้องๆมาทางขวามือของเรานะครับก็จะเป็นเจดีย์ถ้ำนะครับทำเนียบ ทำเทียมครับวัดทับกระดานทำเนียบดูกันดีๆนะครับ เจดีย์ถ้ำเขาทำเทียมนะครับวัดทับกระดาน นี่ก็จะมีซ้ายขวานะครับ ตอนนี้ถ้ำต่างๆ ทางวัดก็กำลังเร่งนะครับบูรณะหรือสร้างให้มัน แล้วเสร็จทันงานอย่างเป็นแน่นอนนะครับ ใครอย่าลืมนะครับดูคลิปนี้แล้วถึงเวลานะครับวันที่13มิถุนายนนะครับอีกไม่กี่เดือนนะครับ4เดือนเอง ก็จะถึงครบกำหนดนะครับ ที่ได้รำลึกถึงแม่พุ่มพวงนะครับ ก็มากันครับให้คึกคักนะครับเพราะจริงๆมันก็คึกคักทุกปีนะครับ ข้างในก็ แน่นอนครับ มีหุ่น8 6 10นะครับทั้งหมด10นะครับ10หุ่นแม่พุ่มพวงนะครับกระจายตามจุดต่างๆของทางวัดนะครับ ก็ ใครขยันก็เดินหากันให้ทุ่นนะครับถ่ายรูปมาโชว์บ้างก็ดีนะครับว่าข้าพเจ้านั้นหาครบทั้ง10หุ่นนะครับแต่ที่แน่ๆในข้างในถ้ำนี้นะครับก็จะมีหุ่น8 6 10อยู่ข้างในนะครับ ไป เราไปหากันครับ แล้วก็เจอแน่ๆแล้วครับเพราะว่าหุ่นน่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เรามาไหว้ก่อน พระเจ้าตากครับ ไป ตรงมาก็ก่อนเข้าเจอถ้ำนะครับก็ ต้องผ่าน พระเจ้าตากก่อนนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับสาธุสาธุครับ พระองค์ซึ่งเป็นตำนานนะครับ นะโมสามจบนะครับ แล้วก็มีคาถานะครับใครมาก็เรียนเชิญนะครับ มาไหว้ พระเจ้าตากแล้วก็ไปถ้ำข้างหลังนะครับถ้ำจะอยู่ข้างหลังนะครับไปผมพาไปครับ เราไปเข้าถ้ำนะครับก่อนที่จะมืดนะครับเพราะว่าไฟผมยังไม่แน่ใจว่าทางวัดเขาได้ต่อไว้หรือยังนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามืดตื้อๆนะครับผมจะหาทาง เข้าไปไม่ถูกแล้วก็กล้องก็จะถ่ายได้ไม่สวยงามนั่นเองไป โย ใครมางานนะครับ ที่รำลึกแม่พุ่มพวงนะครับก็พยายามเดินหานะครับ จะอยู่ข้างหลังนะอย่าเพิ่งท้อนะครับวัดอาจจะกว้างขวาง พอสมควรเลยนะครับตอนแรกๆเดิมทีสมัยก่อนที่เป็นสำนักสงฆ์นะครับและการบริจาคที่ดินสงฆ์แล้วก็เงินสมทบทุนในการปลูกสร้างวัดเพิ่งได้10ไร่ครับเพิ่ง10ไร่เศษ พัฒมาผมว่าตอนนี้เป็น100ไร่แล้วนะครับเพราะว่าผ่านการเวลามาอย่างช้านานนะครับ อันนี้เป็น หุ่นที่10หรือเปล่า เดี๋ยวเดินหากันเองนะผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็เป็นถ้ำนะครับ ถ้ำของ แม่พุ่มพวงอยู่ในนี้ไหมผมก็ไม่แน่ใจนะไฟยังไม่ได้เปิดนะครับอันนี้ใช้ของตัว ตัวต้อง GoPro นะครับ โอ้สาธุสาธุ ผมขออนุญาตยังไม่เข้าไปได้ไหมครับเนี่ยเพราะว่าไฟยังไม่นั่นเลยนะ ยังไม่แล้วเสร็จยังไม่ได้เปิดนะครับอาจจะมืดตื้อๆอยู่นะผมขออนุญาตก่อนวางเวียงกันนะครับ ไปพามาอีกถ้ำหนึ่ง เป็นปล้องๆเป็นช่องๆไปดีกว่าครับผมพูดอย่างนั้นดีกว่าผมขออนุญาตหาสวิตช์ไฟได้ไหม สวิตช์ไฟ เดี๋ยวนะ มีแต่ปลั๊กนะครับ อ๋อ ไปแบบนี้แล้วกัน จะพยายามไปเพิ่มแสงให้นะครับ ก็มีช่องทางลับทางนี้อีกนะครับก็มืดอีกเช่นกันนะครับ ผมยังไม่เข้าดีกว่าครับ น่าจะมีไฟเมนนะครับแล้วก็พ่วงต่อกันได้ทั้งหมดนะครับแล้วเพราะว่าหลอดไฟอยู่ทางช่วงนี้นะ หลอดไฟอยู่ทางช่วงนี้นะครับข้างบนก็ น่าจะต้องปิดนะผมว่าถ้าฝนตกมาคงจะต้องเปียกข้างล่างเป็นแน่แท้นะครับ จริงๆมีอุโมงค์เข้าอีกนะนี่ทางรอดทางนี้ก็ได้นะครับนี่แต่พอดีทางนี้เขาปิดไฟนะ ไฟยังไม่เปิดนะครับยังมืดตื้อๆอยู่นะ ผมเกรงเข้าไปแล้ว บรรยากาศมันไม่ใช่นะความหมายอ่ะออกมาทางอุโมงค์นี้ดีกว่าครับ นี่ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ นี่ทางนี้ออกมาโอเคเจอแสงสว่างแล้ว โอเค บรรยากาศต่างกันละเกินเข้าไปแบบเมื่อกี้ มันก็ยังอึมครึมอ๋อสาธุสาธุครับ พระแก้วมรกต อ่ะอย่าลืมนะครับถ้ำข้างหลังมีนะ อันนี้ผมบอกเป็นไกด์เฉยๆนะครับจริงๆมันจะมีการเดินไฟแต่ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับทางวัดก็คงจะเร่งนะครับ บูรณาการนะครับให้มันแล้วเสร็จสมบูรณ์ก่อนงานแน่นอนนี่เพราะว่ามีไฟจริงๆมันมีไฟนะครับ <coughs> ถ้าเสร็จแล้วไฟก็คงสว่างไสวนะครับ เป็นแน่แท้นะครับ อ่ะไป นี่ด้านหลังครับองค์พระใหญ่ ผมพามุดถ้ำทางนี้ไปอีกทีหนึ่ง อันนี้ อีกถ้ำหนึ่งแต่ว่าอยู่ด้านหลังของหลวงพ่อ ออกมาทางนี้โอ้ เป็นไงครับความพยายาม ของทางช่องเอกแคมปิ้ง กดติดตามหรือยัง กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ รอบหน้าจะไปไหน จะได้มีการแจ้งเตือนก่อนนะครับผมจะแจ้งเตือนทั้งสองที่นะครับ ช่องทาง X Shot นะครับคือช็อตสั้นก็จะบอกกล่าวก่อนว่าจะไปไหนนะครับแล้วก็ตามไปดูกันนะครับแล้วก็จะบอกการติดตามผ่านทางการพูดคุยของทางการทำรายการช่องนี้แหละครับว่าผมจะไปไหนก็จะบอกก่อนเนิ่นๆเลยนะครับ อ่ะ ดูเพื่อความสวยงามครับ พอมาเองแล้วก็มากราบไหว้สักการะกันนะครับผม อย่าลืมนะครับอย่างที่เอกพูดทุกครั้งนะครับวัดไม่ได้เกิดขึ้นมาเองแล้วก็สวยงามได้เองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขึ้นอยู่กับญาติโยมเป็นหลักนะครับปัจจุปัจจัยนะครับแล้วก็การขยายพื้นที่ นอกจากเจ้าวาดจะเป็นผู้ บุกเบิกแล้วนะครับทางญาติโยมเองก็เป็นผู้สนับสนุนนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเกริ่นทุกครั้งนะครับที่มาวัดนะครับว่าใครเป็นผู้ ถวายที่ดินนะครับหรือว่าปัจจุปัจจัยต่างๆนะครับเพื่อเป็นทานแล้วก็ทำเป็นที่ธรณีสงฆ์ก่อนจะมาเป็นวัดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญ ที่สุดนะครับกับคนที่บริจาคที่ดินคนแรกๆเลยนะครับ เราจะไม่ลืมบุญคุณเขานะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้สร้างมาเพื่อให้เราได้มีสิ่ง สวยงามแล้วก็เป็นที่ สักการะบูชานะครับแล้วก็เป็นที่บำเพ็ญตนนะครับ ให้อยู่ในความสงบนะครับศีลในธรรมสำคัญก็อย่าลืม กดติดตาม ชั่วโมงบินผมจะได้สูงๆ เพื่ออนาคตข้างหน้าผมจะไปไกลกว่านี้นะครับ เชงอ้าวบอกแล้วครับช่องนี้ ไม่มีจบสวยครับไม่มีจบง่ายนะครับผมลืมไหมครับ ผมลืมพามาดูครับ สถานที่ สำคัญนะครับที่เราจะต้องมาเยือนให้ได้นะครับ ยังไง ทุกคนต้องมาเยือนนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับทุกท่านนะครับโอ้ยใครมีที่แล้วก็ดีใจด้วย ใครยังไม่มีที่ก็อย่าเพิ่งไปรีบหานะครับโย่ ไปจริงแล้ว ทันทีชั่นโอ้ย2024แล้ว ประหยัดเหลือเกิน
I just feel alive. 1, 2, 3, 4. All right now. Oh, oh, I got that lifestyle, I'm fierce as hell.
Premiumbeat.com.
That brand new top model, that high speed fast throttle. Living it up, you know I don't even care.